ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้ มีข่าวเกี่ยวกับ Pi Network พอดีว่าผมเมื่อเช้านี้ผมเข้าไปเห็นอยู่ที่กระดาน Binance พอดีว่าทาง Pi Network เขาได้ประกาศ มาล่าสุดประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆสนใครทุกคนที่กำลังสนใจ Pi Network ตอนเนี้ย Binance เขาจะ list นี่ครับ เข้าไปดูหน้าต่างหน้านี้ นี่ครับเดี๋ยวจะแปลให้ดู Binance เขาน่าจะ list ประมาณวันที่ 20 ที่เขาประกาศว่าเขาจะเปิดให้โหวต นี่ครับ ทาง Binance ยังคงตรวจสอบรายชื่อ ของพาย อยู่หรือไม่ แม้มีผู้โหวตสนับสนุนวันที่ 20 เดือน 2 87% ที่ผ่าน ที่โหวตให้เปิดให้เทรดแต่ Binance ยังคงตรวจสอบรายชื่อ Pi Network โดยอ้างอิงถึงแผนงานและเทคโนโลยีความแข็งแกร่งของชุมชนและคุณภาพของโครงการ อย่างไรก็ตามพวกเขาได้นำทรัมป์คอยขึ้นเป็นรายชื่อเพียง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งเกิดทำให้เกิดคำถามสำคัญ อะไรกันแน่ที่ทำให้พวกเขาไม่ก้าวก่ายผู้บุกเบิกทุกคนที่กำลังรออยู่ จริงๆข่าวนี้มันก็ไม่มีอะไรครับ คือ Binance น่ะเขาเปิดประกาศให้ชุมชน ที่อยู่ในกระดาน Binance หรือใครชุมชน Pi Network คือเขาต้องการคะแนนเสียงว่าส่วนมากเขาต้องการให้ Binance list เหรียญ Pi เข้าไปในกระดานหรือไม่ ตอนนี้มันมีทั้งหมดที่โหวตอะ รวมแล้ว 87.1% คือลงความเห็นว่าให้ list ลงไปในกระดาน แต่ทีนี้มันมีข่าวอีกข่าวหนึ่ง ที่ผมเห็นก็คือตัวนี้ ล่าสุดเลย ไหนนะ เมื่อเช้าเนี่ยมันมี ข่าวล่าสุด เดี๋ยวนะ เมื่อเช้าเนี่ย ตัวนี้ น่าจะตัวนี้ ข่าวล่าสุด ก็คือสำหรับใครที่ติดตาม Pi Network หรือกำลังขุดเหรียญ Pi Network ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่มีกลุ่มลูกทีมที่ยังไม่ KYC เพราะน่าจะประมาณวันที่เท่าไหร่นะ ขออนุญาตเข้าแอปแป๊บหนึ่ง จำวันที่ไม่ได้ ลูกทีมของทุกคนที่ยังไม่ KYC นี่ครับ อีก 11 วัน เขาดูตรงนี้ ที่ผมวงไว้นะ อีก 11 วัน เขาจะ delete ลูกทีมหรือใครก็ตามที่ขุดเหรียญมาจะมีเยอะมีน้อยแต่ยังไม่ผ่านกระบวนการ KYC เขาจะลบ Account นั้นพร้อมกับเหรียญที่ขุดได้ ยกตัวอย่างตรงนี้ ผมมีลูกทีมอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขา KYC ก็คือโทรศัพท์เขาหายเบอร์เขาหาย แล้วเขาไปทำงานต่างประเทศไม่สามารถติดต่อเขาได้นี่ยอด 569 พาย ก็คือคนคนนี้เนี่ยพอครบอีก 11 วันเหรียญพายที่ผมได้จากเขาเนี่ยจากลูกทีมก็จะหาย แล้วเหรียญที่เขาขุดเองก็จะหาย แล้วก็รายชื่อของเขาก็จะถูกลบออก ดังนั้นมันคืออะไร มันก็คือตัวนี้ ทางเขาประกาศว่าเริ่มมีการเผาโทเค็นเป็นหลัก ดังนั้นอุปทานของพายทั้งหมด ที่เรารู้กันน่าจะมีอยู่ประมาณ100,000 ล้านพาย ที่มันโชว์ขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่แน่นอน คือเขาประกาศว่าเริ่มมีการเผาโทเค็นมาหลัก โทเค็นที่เผาคือมาจากโทเค็นของกระเป๋าเงินที่ไม่ได้รับการตรวจสอบ และยัง KYC ไม่ผ่านตามเวลาที่กำหนด และกระเป๋าเงินที่ไม่ได้ใช้งาน ก็คือในระยะหนึ่งของโทเค็นกระเป๋าเงินที่ไม่ได้ใช้งาน 24% ของโทเค็นทั้งหมด ดังนั้น 24% ของโทเค็นพายทั้งหมด เพื่อนๆคิดดูว่าถ้าเกิดว่าวันที่อีก 11 วันเนี่ยเขาจะมีการลบบัญชีที่ขุดเหรียญ เหรียญเหล่านั้นก็จะหายไปโดยอุปทานก็จะหาย เพื่อนๆลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจังหวะเหมาะเจาะ Binance List เข้าด้วย รับรองผมว่าไม่ต่ำกว่า7 ดอลลาร์ ขอให้เพื่อนๆโชคดี ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันอีก 11 วันจะอัปเดตข่าวสาร ขอบคุณครับ